ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะ วันนี้เราจะไม่ใช่ game caster กันอีกต่อไป เราจะเปลี่ยนอาชีพของเราไปเป็นพนักงานทำความสะอาด มากับลูกพี่จะตั้งแถวจะทำธุรกิจใหม่เป็นของตัวเองฮะทุกคน เราจะเปิดบรรลัย cleaning เอ้ยไม่ใช่เอาใช้ใช้ไล cleaning เราจะทำความสะอาดบ้านของคุณลูกค้าให้สะอาดเอี่ยม ต่อให้บ้านมันจะสกปรกโสมมขนาดไหนเราก็จะทำความสะอาดให้สวยเช้งกระเด้เลยฮะทุกคน ไปดูกันดีกว่าว่าธุรกิจของเราจะเจริญรุ่งเรืองหรือเจ๊งกระบงเหมือนเดิม Let's go โอ้ยพี่หลอก
โอเคลูกกระจอกฮัสกี้และนี่ก็คืออาชีพใหม่ของเราในวันนี้ นี่เลยปัดกวาดบ้านที่แสนโกโรโกโซ
ใช่แล้ววันนี้เราจะมาเป็นพนักงานทำความสะอาดกันฮะ ชื่อบรรลัย cleaning สบายใจหายห่วงบริการกับเราเนี่ย บ้านคุณจะสะอาดเหมือนใหม่ แค่นี้แหละเสร็จแล้ว
ใช่ไปเลยทุยมา
ส่งเลย
ไอ้หมาโง่มันยังทำ quest ไม่ครบเลย
โอ้เขาบอกว่าเขาอยากให้เราช่วยกำจัดหนูอ่ะพี่เหรอ
เออ แล้วทำไมต้องใช้ค้อนกับ
ได้เลยนี่หนูไอ้หนู อย่ามายุ่งบ้านลูกค้าฮัสกี้
มัน
เรียบร้อยแค่นี้ก็กำจัดหนูเรียบร้อย
เมื่อกี้หัวโยกเลยนะ
พี่เราก็ไปทำ quest บ้านตัวเองก่อนสิฮะเดี๋ยวมาส่งเอาแล้วทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เฮ้ย หัวติดเลย
ส่งถึงบ้าน
<laughs> ไอ้มาก็
อุ้ยงานเข้าอ่ะพี่เหรอ
ทำไม
เราตีหนูแต่มันพังไปยันหน้าต่างพังไปยันเตียงเขาบอกให้เราซื้อใหม่ให้เขาด้วยอ่ะ
อ๋อนี่เราก็ต้องมีหน้าที่เปลี่ยนให้เขาด้วยนะครับ
พี่เราก็ไม่รู้จักเรามันระวังเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
ทำความสะอาดยังไงให้มันพังแล้วมีใครมารังแกฮัสกี้ถึงในบ้าน
เน่เน่ดูเน่เสร็จแล้วเราก็ส่งนะครับส่งบ้านให้คุณโรส
คือแบบว่าเบ้เหรอ
ว่า
มีพี่ชายมาบูบี้ฮัสกี้ถึงในบ้านนี่ไงทำภารกิจเสร็จแล้วกดส่ง
อย่างไรเซอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาง้อเราไม่ต้องทงไม่ต้องทำมันแล้วงานเนี้ย
บ้านหลังใหม่มาเรียบร้อย
อย่าให้ใครมาข่มเหง
นี่เลยค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวจะเริ่มโดยการกำจัดหนูก่อนเลยค่ะ
อย่าให้ใครมาข่มเหง
เอ้ย และเนี่ยหมาจำได้ปู่ของปู่เคยสอนไว้ว่าเวลาทำความสะอาดบ้านต้องไล่จากบนลงล่างนะคะทุกคน
นี่ <laughs> นี่มาเดมาเดมาเดอุ้ย
กวาดอยากย่ายพี่ล็อกทำอะไร
มันมีโจรมาบุกมันมีคนมาบุกรุกอืม
โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกวาดละไม่ต้อง
โจด โจดนี่
คงต้องกวาดมาละมาเด็
นี่แน่นี่แน่เกเรนักใช่ไหมนี่
<laughs>
ยุ่งกับคนอื่นเข้าไปทั่วแล้วเนี่ย ไปเลยไปชิวชิวเอาพี่ล็อกเอาแล้ว
มาโง่ถ้าเราปิด พี วี พี เราจะตีฟรี อีสปอร์ตอยู่ฝ่ายเดียว
เนี่ยเขาปิด พี วี พี ไปแล้วเบ้เหรอเดโดคิดจะมารังแกฮัสกี้กับลูกพี่สุดท้ายก็หนีเดโดเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งบ้าน
ทุกคนดูไอ้หมอนั่นได้เกเรมากเลยครับไปไล่ฟาดคนอื่นเนี่ยงานการไม่ทำ
แล้วทำไมประตูบ้านมันหดเหลือแค่นี้เอาเบ้เหรอ
เกมมีหน้าที่ต้องพังไง
โอ๊ย
เอ้ย sorry sorry sorry
จองอีเจ้าวะ
I'm sorry โอเค
นี่พังประตูบ้านของแถมด้วยดิ โอ๊ยเขาเขากลับมาอีกแล้วเจ๊ผู้หญิง เจ๊เจ้าเจ้าเจ๊เจ้าบ้านเบิร์ไม่ทำแล้ว
ไม่ต้องเออไม่ต้องทำความสะอาดไปแล้วมาฟาดกันอยู่แค่ทุบ
เอา พี่ลองมามีปัญหานิดหน่อย
ทุบ ทุบว่าไง
เป็นเรื่องทุกข์ใจโอ้ได้แล้วทุกคนนะเอาขอพักการทำความสะอาดแป๊บหนึ่งตอนนี้ต้องมวยลงนิดนึง
มา
เอเออีเออีเอเอ
มา
ถูกไหมแล้วต้องปิด พี วี พี ทิ้งไว้ก่อน
ใช่
หวายตีไม่ได้เหงาเลยเจ๊เจ๊ไปหาคนนั้นนะปะเจ๊นิสัยเหมือนคนนั้นเป๊ะเลยไปไปเล่นกันอยู่ตรงนั้นนะไปเป็นเพื่อนกัน forever bye bye ลูกพี่หมามีตังค์ซื้ออุปกรณ์ใหม่ในการทำความสะอาดและ
นี่ฉันซื้อนี่มาแล้วไม้แคะหู
หมามีสิ่งดี
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปืนฉีดน้ำ
มันเอาทำอะไรล้างบ้านเหรอคะโอ้นี่ไงโอ้โหบ้านสีใช้ลายกว่าเดิมพี่ลองเห็นเปล่า
วายฉันไม่มีบุญตาพอได้เห็น
สนิมหายเลยพี่ล็อกบ้านสีชูชีชูช่วยสูสวยนี่เลยบ้านลูกค้าจะใหม่ใช้ลายเหมือนเพิ่งสร้างเมื่อวานเลยฮะมีคนมารังแกเราด้วยอ่ะแล้วพอเราปิด พี วี พี เขาพิมพ์มาในช่องคอมเมนต์ว่าสเก
อือหือ
กลัวเขาเหรอเดโด
ดาดอ
เอาจริงๆคือเราแบบว่าเราเป็นเป็นเด็กดีเราอยากสร้างเพื่อนเราไม่อยากทะเลาะกับใครนะคะทุกคน
เราเน้นทำมาหากินเข้าใจไหมมันว่าเราจะมีตังถอยบ้านหลังใหม่วะ
นั่นเสียเมื่อไหร่เราจะมีตังค์จ้างลูกจ้างหมาแอบเห็นมันเขียน worker ข้างด้วยอ่ะ
โอ้ใช่นี่ไงเราสามารถเสียเงิน จ้างมาได้อ่ะฉันจ้างก่อนเลยละกันหนึ่งคนนะครับนี่ในบ้านเราจะมีอ้าว ไหนวะมาโง่พนักงานกวาดพื้นไม่มีตัวตนด้วยอ่ะอ๋อนี่ไงมาแล้วนี่ไงโอ้โหเพิ่งจะเดินมา
เออ คุณลูกค้าคะบ้านพังนิดหน่อยแต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวหมาซ่อมให้หมาต้องกำจัดหนูก่อนมันสกปรกมันเป็นพาหะนำโรคเนาะ
โรคอะไรบ้างหมาง้อ
อหิวาตกโลกอะ นี่บ้านคุณลูกค้าสะอาดเอี่ยมใช้ไรอย่างกับบ้านใหม่เพิ่งสร้างเมื่อวาน
สุดยอดไปเลยจริงๆ
ส่งงาน เขาพอใจเป็นจำนวนมากอุ้ยให้ตังมาอย่างเยอะเลยเบ้เหรอ
เท่าไหร่อ่ะ
ได้ประมาณสามพันเบ้เหรอ
ว้าว
พี่ล็อกมาค้นพบความโง่ของตัวเองนิดหน่อย
ทำไมอ่ะ
ก่อนหน้านี้มาคลิกเมาส์ทีละอันจิ้มทีละจุดใช่ไหมอ่ะ
อ่าฮะ
คือมันกดยาวและลากได้อย่างนี้เลยอ่ะทุกคน เนี่ยมันฉีดล้างแบบรัวๆอย่างนี้ได้เลยอ่ะทุกคน husky ค่อนข้างโง่พี่เหรอ
ก็แกชื่นชอบไม่ใช่เหรอ
นี่แหละทุกคนเป็นสาเหตุที่ทุกคนต้องไปเรียนหนังสือนะคะไม่งั้นจะโง่เพราะชื่นชอบในความโง่เหมือน husky เนี่ยดูดิแป๊บเดียวเสร็จแล้วเนี่ยปืดปาดมาซื้ออุปกรณ์ใหม่ได้แล้วนี่
นั่นก็คือ
สีทาบ้าน
ว้าวสีโทเอ อี ฮัสกี้
นี่เดี๋ยวหมาจะมารีวิวให้ดูเริ่มต้นต้องทำความสะอาดก่อนพี่เหรอ
มาช่วยกันฉีดช่วยกันฉีดนี่
พี่ล็อกหมารู้สึกว่าเราทำผิดลำดับนิดหน่อยแต่ช่างมันเถอะเนาะทำความสะอาดทาสีแล้วค่อยทุบไง
ช่างมันเถอะ
ว้าวโอ้โห ใช้วิธีคลิกอย่างนี้อีกแล้วคราวนี้ลากไม่ได้ต้องคลิกเอาเอาไป
ลุงเข้ามาเปิดร้านขายนี่แกรู้บ้างไหม
ลุงเขาขายอะไร
มันทำให้เรากวาดพื้นแล้วก็ตีได้เร็วขึ้นด้วยนี่ดูเด็มาดูเราเข้า
ทำไมเราโง่เราไม่รู้จักใช้อ่ะเนียนส่งไปทั้งอย่างนี้เลยได้ไหมบ้านข้างในหนูเพียบเลยเบ้
เก็บพร้อมรอมริบเงินมาเพื่อจ้างนี่เลยครับหน่วยกำจัดแมลงและสัตว์เจ๊เกิ๊กนี่ฮัสกี้โดฮัสกี้โดนี่เขากำลังเดินเข้าไปทำงานบ้านแล้วเขามีหน้าที่เดียว you have one job นั่นก็คือการทำลายล้างบางรังหนูให้มันสิ้นซาก
ทุกคนพี่ล็อกจ้างคิมิโนโตะมาทำงานหมามองไม่เห็น
โอ้ ไว้บอกไปอย่างนั้น
ทุกคนพี่ล็อกคบค้าสมาคมกับคิมิโนโตะเราทำงานดีกว่ากลัวอุ้ยพี่ล็อกเจ๊คนนี้ request ให้ทาบ้านสีเหลืองส้มด้วยอ่ะ
บ้านบ้านบ้านสีเหลืองส้มมันจะดีเหรอ
อุ้ยสีน่ากินมากเลยพี่ล็อกเหมือนแบบมัสตาร์ดบนฮอทดอกอ่ะ
สีแปลกๆนะไม่ค่อยมีใครก็ทำบ้านสีนั้นกันนะหมาก็นะ
ก็ลูกค้าเขาต้องการเราต้องตามใจพี่ล็อกจะทำอะไร
มันไม่มีอะไรเมื่อกี้มันมียุงยุงตอมหูแกเฉย
ถึงพี่ล็อกจะทำก็ทำไม่ได้หมาไม่ได้เปิด พี วี พี
ๆรู้เยอะอีก
ลูกกูพี่หมาเก็บตังค์จนได้ สองหมื่นห้าพัน อัปเกรดบ้านได้แล้ว
เฮ้ยสุดยอดแกจะเป็นภารโรงที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเหรอเนี่ย
เราจะไม่ทำความสะอาดบ้านเล็กอีกต่อไปนี่เลย สองหมื่นห้าพัน จัดไป อ้าว
อ่ะอ้าว
เราต้องทำหลังนี้ให้เสร็จก่อนเว้ย อดหล่อเท่เลยทุกคนขอไปทำความสะอาดหลังนี้ก่อน นี่โอ้โหบ้านหลังใหญ่เบกบึ้ม
แต่สภาพโกโลโกโสเช่นเคยเช่นเดิมไหนไหนพาไปทัวร์หน่อยได้ในบ้านห้องมีห้องอะไรบ้าง
เก็บกวาดเร็วบ่อย
อุ๊ยอุ๊ยโอ้มีทีวงทีวีเพิ่มขึ้นมาครับคุณผู้ชม
ที่เพิ่มมากกว่านั้นคือหนูมหาศาลเลยนินเนี่ยหนู
หนู
หนูเต็มไปหมด
หนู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 
ในโต๊ะเตียงพังพินาศ
หนู
โอ้ยแหลก
อุ๊ยแหลกแหลกแหลก
แหลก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 
แหลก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 นะฮัสกี้ แกทำความสะอาดบ้านโชว์คุณผู้ดูเขาสักทีเด้
มาขี้เกียจตีหนูแล้วอะมางอนมาปัดขี้ฝุ่นก็ได้คือฮัสกี้อย่างเราไม่ค่อยชำนาญการไล่หนูเข้าใจไหมครับมันเป็นหน้าที่ของแมวโง่
แต่นกนี่ของถนัดเลยนะครับคุณผู้ชม
หมาไม่ได้กำจัดมันหมาแค่เล่นกับมันแต่มันตาย
แกไม่ได้แรงกับมันหรอกอย่างนั้นน่ะ
เล่นโดยการกระทืบคาบวิ่งรอบบ้านแล้วรู้อีกทีมันก็ตายแล้วทุกคน นี่เราจะเปิดเผยสีสันที่แท้จริงของบ้านหลังนี้ว้าวสะอาดสะอ้านและดูดีเป็นจำนวนหมอ
หมาโง่งั้นฉันอยากรู้ว่าว่าบ้านหลังต่อไปใช้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ
สองแสนห้าพี่ล็อกไปก่อนเลยอุ้ยงานเข้านิดหน่อยพี่ล็อกเราต้องซื้อเก้าอี้กับโต๊ะคืนด้วย
ว้าวมันเริ่มมีการแบบว่าเฟอร์นิเจอร์หลากหลายชิ้นมากขึ้นนะครับ
ว้าวแล้วมันก็แพงมากด้วยเริ่มจากการซ่อมหน้าต่างซ่อมโต๊ะโต๊ะไหนโต๊ะนี่ แล้วก็ซ่อมเก้าอี้ เรียบร้อยบ้านกลับมาใช้ไรแล้วพนักงานหมาไปจมอะไรอยู่ในทีวีอุ้ยมันยังมีความต้องการอีกหนึ่งอย่างของลูกค้าเขาอยากได้มันเป็นสีส้มอ่ะพี่
ว้าว จัดไป
สีอย่างกับกาฟิลสีอย่างกับแมวส้มเลยตอนเนี้ย
บ้านส้มแป๊ดแซดจิตใจ
นี่เสร็จเรียบร้อยบ้านส้มนั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบอยากให้เรามาเปิดบริษัทเอ่มอะไรนะพี่เรามาลืมชื่อบริษัทตัวเองแล้วอ่ะ
บรรลัย cleaning
อ่ะใช่ใช่แล้วครับบันไล cleaning ของเราถ้าทุกคนอยากให้เรามาสานฝันกันต่อก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะฮะลิงก์แบบอยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเจอกันใหม่คลิปหน้า อยู่นี่ไงจ้านี่
เฮ้ย เหลือเหลือ
อันนั้นนั่นน้อยคิดจะเอา husky ลงเหวละจ๊ะนี่
เอาเอา
ตีเพื่อนเอาไปลงไปละแกเพื่อนทำไม
เอา
ดูดิเพื่อนเขางงนี่เพื่อนเขาเอาด้วยแล้วเนี่ยไม่ต้องเบล
เอา